สวัสดีครับลุงจันทร์บ้านทุ่งนะครับวันนี้เตรียมตัวจะไปยามหลีนะครับพอดีดึกแล้วก็จะพารูปหล่อไปด้วย <laughs> เดี๋ยวตามลุงจันทร์ไปดูนะครับ อืม มา สองคนกับหลานนะครับ <laughs> อันนี้อายกล้อง <laughs> มาทางนี้มาทางนี้ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้เป็นมือกล้อง มานี้มาทางนี้ อ่ะ นี่ตรงนี้ กล้องตรงนี้ถ่ายด้วย
หายแล้ว
อืม นี่ไง <laughs> ซองซอง ไหนโทรศัพท์ โอ้ยมีปลาหลด ปลาหลดสวยๆนะครับ ปลาหลดตัวใหญ่ๆเดี๋ยวมืดไปหน่อยเดี๋ยวตามไปดูที่บ้านนะครับ
ចាក់សិនមក បានទេ
ที่เจ้าหนุ่มมันใส่หนุ่ม
ណាចង់យ៉ាងណា
โอ้ มีแต่สำรำ <laughs> อันยะ โอเค
តែឆ្លូន ទៅនេះ
อู้ เฮ้ยจีน่า
តែឆ្លូន
อ๋อแต่ช่วยนะว่าปาอะไรกันจ่อนะ
តែឆ្លូនមាននោះណា លក់ព្រឹកខ្លះ
เอ้ไม่รู้ตู้ซี สวัสดียามเช้านะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆพอดีลุงจันทร์ลืมไฟฉาย <laughs> เดี๋ยวลุงจันทร์จะลงไปเอาแล้วก็รอดูตอนขึ้นไปแล้วกัน นี่ครับผม เดี๋ยวไปดูที่บ้านเนาะ โอ้ย ครับ ปลาหลดที่สวยนะครับ อืม อืม จะกินนักร้อน อืมยุบใจล่อเลยวะ จบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ